สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเงินไหลมานะคะ ต้นเงินไหลมาก็เป็นหนึ่งในไม้มงคลนะคะ ที่มีความเชื่อว่าปลูกในบ้านแล้วดีนะคะ เป็นที่นิยมโดยทั่วไปนะคะ ที่จะนำไปปลูกในบ้านนะคะ ต้นเงินไหลมานะคะ ตามความเชื่อ ของโบราณนะคะ ก็เชื่อว่าบ้านใดที่ปลูกไว้ก็จะช่วยให้เงินทองไหลเข้ามาในบ้าน ไม่ว่าจะทำมาหากินอะไรนะคะ ก็จะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย จะเห็นแต่ตัวเลขนะคะ ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หากทำการค้าก็จะมีแต่ลูกค้าที่กระเป๋าหนักๆนะคะ เข้ามาอุดหนุนทั้งยามเช้ายามค่ำ ก็นิยมปลูกเอาไว้หน้าบ้าน เพื่อเรียกทรัพย์สินเงินทองให้เข้ามาในบ้านอย่างไม่ขาดสายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความใจ เป็นความสุขทางใจเฉพาะบุคคลนะคะ เชื่อเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ให้ความสุขสดชื่นกับเรา วันนี้ก็มาดูวิธีการขยายพันธุ์ด้วยนะคะ วันนี้ มาดูวิธีการขยายพันธุ์กันเลยนะคะ ต้นเงินไหลมานะคะ ก็จะมีหลายแบบเหมือนกันนะคะ เงินไหลมาออมทอง ออมทรัพย์นะคะ ออมนาคก็จัดอยู่ในประเภทเงินไหลมา ส่วนตัวนี้จะเป็น สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่รอเลื้อยนะคะ สำหรับต้นเงินไหลมา ถ้ามีหลักให้เขาเราก็สามารถนำหลักมาให้เขาเลื้อยขึ้นได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพุ่ม ที่เอามาวันนี้ยังเป็นพุ่มอยู่นะคะ ยังไม่เลื้อยเท่าไหร่ ก็จะมาดูการขยายพันธุ์นะคะ ตัวนี้ เขาก็จะมีแตกกอนะคะ เป็นไม้ อันนี้แตกกอ เราก็สามารถแยกกอนะคะ แยกกอของเขา ออกมาเพื่อทำการขยายพันธุ์ได้นะคะ จะใช้มีดคมๆตัดเฉือนออกมาก็ได้นะคะ ตัวนี้ อ่ะ สังเกตดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกที่เขาเกิดแตก ล้อมต้นแม่เลยนะคะ ตัวนี้เราก็ใช้ มีด อ่ะ เป็นการแยกกอนะคะ ตัวนี้ อ่า ตัดออกได้นะคะ รากที่เยอะเกินไปก็ตัดออกนะคะ อ่ะก็มาปลูกลงกระถางกันเลยนะคะ ตัวนี้ต้นเล็กๆเราก็ใส่กระถางเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นกระถางเซรามิก ไม้จิ๋วๆไม้แคระนะคะ ก็จะมีความน่ารักไปอีกแบบนะคะ ใช้ ตั้งโต๊ะทำงานนะคะ ใครมีปุ๋ยตัวนี้นะคะ สะดวกมากและมีประโยชน์นะคะ ก็จะ ต้นไม้งามได้สม่ำเสมอนะคะ เรียกว่าปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ร้านไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปก็นิยมใช้นะคะ ก็ปลูกลงไปค่ะ ดินปลูกนะคะ ใช้ดินร่วน ผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้ อย่างละครึ่งนะคะ โรยด้วยหินเกล็ดนะคะ ทับหน้าด้านบนเพิ่มความสวยงามนะคะ เวลารดน้ำก็ไม่หกเลอะเทอะนะคะ อ่ะ ก็เป็นการแยกกอ ต้นเงินไหลมานะคะ ตัวนี้ก็ไปตั้งโต๊ะ ทำงานได้นะคะ ไปตกแต่ง อ่า เสร็จแล้วนะคะหนึ่ง ต่อมานะคะ กระถางประมาณนี้นะคะ เราก็จะ ใส่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ ต้นเงินไหลมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามอาคารบ้านเรือนนะคะ ตาม สถานที่ ทั่วๆไปนะคะ เพราะชื่อดีมีความเป็นมงคล ส่วนใครที่ชอบปุ๋ยชีวภาพนะคะ ก็มีหลายสูตรนะคะที่ แนะนำไปตัวนั้นใช้ได้เลยนะคะ พี่นิดก็จะใช้สับเปลี่ยนหมุนเวียนร่วมกันไปนะคะ กระถางเมื่อกี้นะคะที่เราแยกออกมานะคะก็จะได้ สามกระถางเลยนะคะอย่างสวยงามด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่ ร้านโดยทั่วๆไปนะคะไซส์ประมาณนี้ก็จะอยู่กันที่ราคาแปดสิบบาทเลยนะคะถ้าเป็นไม้มงคลเกี่ยวกับ ว่านมงคลนะคะ วันนี้ก็ มาแนะนำนะคะไม้มงคลที่ผู้คนนิยมปลูกนะคะเป็นหนึ่งในไม้มงคล ที่ปลูกแล้วดี มีตามความเชื่อนะคะก็มาปลูกมาแยกกอขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยนะคะอันนี้ หินเกล็ดก็หาซื้อได้โดยทั่วๆไปนะคะตามร้านขายปลาก็มีนะคะตามร้านวัสขายวัสดุก่อสร้างเรียกว่าหินล้างตัวนั้นก็ได้นะคะ อ่ะเสร็จแล้ว สามกระถางกระถางเมื่อกี้เราก็จะมารดน้ำกันนะคะ ก็เป็นเงินไหลมานะคะที่ใช้ ตกแต่งโต๊ะทำงานได้เลยอันนี้ รดน้ำชุ่มๆนะคะตัวนี้เขาจะชอบน้ำเงินไหลมาเป็นต้นไม้ที่สามารถ แช่ในน้ำได้ด้วยนะคะอยู่ในน้ำก็ได้โดยการที่ เวลาเราจะแช่น้ำเราก็ ตัดลงไปแช่ได้หรือถ้ามีวัสดุอยู่ก็ล้างวัสดุออกให้สะอาดให้รากสะอาดแล้วก็นำแช่ลงไปนะคะส่วนตัวนี้ถ้าปลูกในดินก็รดน้ำทุกวันเช้าเย็นเลยนะคะ เขาจะชอบน้ำเยอะ เสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็ได้มาให้เพื่อนๆได้รู้จักไม้มงคลเพิ่มอีกหนึ่งชนิดนะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจะเป็นไม้มงคลตัวไหนเพื่อนๆก็รอติดตามนะคะนานาพันไม้บายนิตยานะคะก็มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับหมู่มวลพฤกษานานาพันธุ์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้คงลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>